The Achiever คนประสบความสำเร็จคือนักลงมือทำ สวัสดีค่ะ มาพบกับพอดแคสต์ของออมอีกแล้วนะคะ ออมก็หายไปนานพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้หยิบยกหนังสือนะคะที่ชื่อว่า The Achiever คนประสบความสำเร็จคือนักลงมือทำนะคะของพี่นิน้อยรัตถีชาญชินปวินนัทนะคะ ทุกๆครั้งเนี่ยที่ออมรู้สึกท้อนะคะ การอ่านหนังสือที่ดีนะคะ ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจที่ดีได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องราวนะคะในเรื่องของเทคนิคของหนังสือเล่มนี้ จริงๆอยากจะบอกว่าไม่ค่อยอยากจะสรุปเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันเนื้อหาอัดแน่นมากๆ แล้วก็ รู้สึกว่ามันตัดไม่ได้จริงๆ แต่ออมรู้สึกว่ามันก็มีคีย์บางอย่างที่ถ้าทุกคนคนไหนที่ท้อเนี่ยสามารถ เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกๆครั้งการรักษาสัญญาจะเริ่มต้นที่วินัย ทุกๆการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มีวินัยเป็นก้าวแรก ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของชีวิต เริ่มต้นที่คำสั้นๆคำเดียวว่าวินัย เพราะมีเพียงแต่การลงมือทำเท่านั้นที่จะรับรองอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ หลายๆคนเนี่ยคงคาดหวังกับอนาคตใช่ไหมคะ อยากจะเป็นนู้น อยากจะเป็นอย่างนี้ อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ทีเนี้ยค่ะ ถ้าเราคาดหวังมากเกินไป แล้วไม่ลงมือทำเลยเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็กล่าวว่าชีวิตของคนเรานั้นมีอยู่ 3 ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงแรกนะคะก็คือช่วงที่เราเกิดถึงช่วงที่เราทำงาน ช่วงที่2คือช่วงที่ทำงานถึงวัยเกษียณ และช่วงสุดท้ายคือช่วงเกษียณจนถึงสิ้นลมหายใจ จริงๆแล้วหลายๆคนคงจะรู้นะคะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันคือการละเล่นมันเป็นโลกมายาที่เราจะต้องมาใช้ชีวิต ดังนั้นจงทำชีวิตหนึ่งให้ดีค่ะ หนึ่งชีวิตมีความหิวอยู่2แบบ ขณะที่คนส่วนใหญ่หิวเพื่อปากท้อง แต่นักลงมือทำจะหิวกระหาย โหยหาความหมายของชีวิต ระลึกเสมอว่ามีความเครียดจากการมีเป้าหมาย ยังดีกว่ามีความทุกข์จากการใช้ชีวิตไปวันๆ คือออมฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหใช่เลยโดนมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยกลัวความล้มเหลวจึงไม่ค่อยกล้าทำอะไรใหม่ๆค่ะ จากประสบการณ์ของออมเนี่ยที่ล้มเหลวเยอะมาก เฟลเยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะกินเวลาถึง 8-10 ปีนะคะ เพราะว่า ความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับการที่เราไม่ได้ลงมือทำค่ะ ยิ่งเราล้มเยอะเราก็ยิ่งมีอีกวิธีการหนึ่งที่จะไม่ให้มันล้มเหลวอีก มันจะดีสักกว่าที่ เหมือนเรา คือยอมแพ้กับชีวิตอะคือออมรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ อยู่ดีๆวันหนึ่งมานั่งบอกตัวเองว่ารู้งี้ เรารู้สึกว่า เรายอมทำแล้วมันล้มดีกว่ามานั่งเสียดายทีหลัง เราจะการันตีอนาคตที่ดีไม่ได้เลยถ้าเราไม่ยอมลงมือทำในบทที่1ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังในเรื่องของกุญแจวิเศษสะพานเชื่อมความคิดสู่การลงมือทำ Leading a Disciplined Life นะคะ ในเปรียบดังกุญแจวิเศษ The Magic Key ที่สามารถเปิดประตูไปในทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง ประตูแห่งความสุข ประตูแห่งการเคารพตนเอง ประตูแห่งความภาคภูมิใจ หรือจะประตูชัยแห่งความสำเร็จ และชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ซึ่งนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ 3 ส่วนที่เราจะต้องนึกถึงค่ะ ในส่วนแรกนะคะคือ self awareness นะคะ คืออะไร คือเราจะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็น อะไรคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายทางวินัยที่วางไว้ แต่ก่อนอื่นเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่เราจะรู้จัก self awareness นะคะ คือการตระหนักรู้ด้วยตัวเองเนี่ย เราจะต้องนะคะ มีเป้าหมายของตัวเองก่อนนะคะ บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะเป็นอะไรกันแน่จริงๆออมว่าเรามีความฝันเป็นของตัวเองค่ะ แต่ว่าเราถูกกลบไว้ด้วยคำพูดของคนอื่น ความคาดหวังของคนอื่นที่มีกับเรา เพราะฉะนั้นเมื่อมีความคาดหวังของคนอื่น มีคำพูดของคนอื่นมากระทบเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ใช่ไหม รู้สึกความฝันของเราคืออะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะมี self awareness นะคะ ให้ตั้งก่อนเลยว่าเฮ้ยความฝันฉันคืออะไร ง่ายๆโง่ๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ เป้าหมายในชีวิตคืออะไรบ้าง อย่างที่สองนะคะที่เราจะต้องทำนะคือ เราจะต้องเต็มใจฝึกฝนค่ะ แน่นอนค่ะ อยู่ดีแบบมานั่งเทียนเขียนว่า เฮ้ย ฉันเก่งมาตั้งแต่เกิด ฉันมีพรสวรรค์มันคงเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้ค่ะ มุ่งมั่นควบคุมใจตนเอง รู้เท่าทันนิสัยของตัวเอง การตัดสินใจคือการเริ่มต้นวินัย การมีวินัยจะทำให้เราตั้งใจ แต่วินัยที่สม่ำเสมอระยะยาว จะเป็นพี่เลี้ยงให้เราเติบโตจนสำเร็จ หลายๆคนก็มีวินัยนะ แต่รู้อะไรไหมว่า จากประสบการณ์ที่รู้จักคนมามากมายนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะแบบมีประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หายไปจริงๆ การที่มีวินัยที่ดีคือการสามารถเขาเรียกว่าทำสม่ำเสมอได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 3 คือการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองค่ะ หลักการนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เป็นผู้ควบคุมพฤติกรรมของเรา เราจะไม่สามารถมองเห็นโอกาสได้เลยนะคะ ทั้งมันจะมีการ ชีวิตเนี่ยมันจะมีความได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นเจ้าของตัวเอง แต่ว่ามีครอบครัวมีสิ่งแวดล้อมมาเป็นปัจจัยให้แบบว่าฉันต้องทำฉันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่มีทางมีความสุขเด็ดขาด และจะไม่มีทางประสบความสำเร็จตามในสิ่งที่เราเนี่ยคาดหวังได้เด็ดขาด การสร้างวินัยทุกวันมีผลต่อทัศนคติและวิธีคิด มีผลทำให้เรารู้สึกดีกับตนเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เคารพตัวเอง ออมอยากจะยกตัวอย่างอย่างนี้ฟังค่ะ เวลาที่เรามีความฝันแล้วลงมือทำเนี่ย จะมีคนชอบตินะคะ และเต็มไปด้วยความคิดเห็นเสมอๆค่ะ อย่างออมเริ่มทำเพจใหม่ๆนะคะ เชื่อไหมว่านะคะ 2 ปีที่ออมทำเนี่ยนะคะ ไม่มีใครเคยชมออมแม้แต่คำเดียว แม้กระทั่งคนในครอบครัวค่ะ ไม่มีใครนะคะ support หรือสนับสนุนในสิ่งที่เรากระทำเลยค่ะ แต่นะคะเชื่อว่า เราเนี่ย จะรู้สึกภูมิใจถ้าเราได้ทำมันอย่างเต็มที่ คือเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ออมไม่ได้พูดเป็นตั้งแต่กำเนิด คือออมก็ใช้เวลาฝึกเหมือนกัน แรกๆที่ออมทำเลยเนี่ยคือออมท่องมีสคริปต์ให้อ่านอะไรเงี้ย แล้วก็กลัวมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เราอยากพัฒนาตัวเอง เราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ทำไป2ปี ปีนี้เข้า ปีที่3จะปีที่4แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเราได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน แต่คีย์แรกเลยคือเวลาที่เราทำอะไรแบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกกลัวเสียใจไม่ได้ดั่งใจ บางคนเนี่ยจะเฟลง่ายๆเลยจากจุดนี้นะคะ จริงๆถ้าเรากลั้นใจทำต่อนะคะ อย่างที่ออมทำ มีเป้าหมายในการถามว่า เฮ้ย เราทำไปทำไมนะคะ เราจะสามารถนะคะ ทำเพื่อความฝันตัวเอง ไม่ว่าจะล้มหรือสำเร็จนะคะ ให้เราท่องไว้ว่ามันดีกว่าเราไม่ทำ มันดีกว่ารู้งี้นะคะ ทำแต่แรกเสียจะดีกว่า ให้ท่องไว้อย่างนี้นะคะทุกคน และหลายๆคนก็คิดต่อบอกว่า เฮ้ย ไม่กล้าทำอ่ะ เฮ้ย ไม่ว่าง ไม่มีเวลา เชื่อไหมว่าไม่มีใครพร้อมค่ะ ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันที ไม่ใช่ถ้าฉันทำได้ ฉันก็คงลองทำไปแล้วล่ะ แต่เพราะฉันอยากทำ ฉันจึงทำได้ และฉันจะทำ และทำให้ได้ นี่คือการคิดแบบ mindset ของ growth mindset ค่ะ เราไม่เคยสังเกตกันบ้างหรอคะว่าทั้งๆที่เรามีเทคโนโลยีมากมายนะคะ ความรู้ต่างๆเนี่ยสามารถ search อินเทอร์เน็ตหาได้ทางออนไลน์ จากโค้ชต่างๆนะคะ ที่เป็นครูสอนเราจะต้องเสียเงินไปอะไรนะ ไปฟังโค้ชว่า how to มันคืออะไร แต่ทำไมเราไม่สำเร็จเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราขาดการฝึกฝนทางด้านจิตใจในการลงมือทำและท้อง่ายจนเกินไปนั่นเองค่ะ จริงๆออมก็เป็นคนที่ท้อง่ายมากค่ะ เป็นคนที่ร้องไห้ตลอดเวลาในตอนที่เริ่มเดิน ตอนนี้ก็ยังมีร้องไห้อยู่บ้าง แต่ว่าก็น้อยลงแล้วแหละนะคะ แต่ว่า เราล้ม จนเรารู้สึกชินกับมันอะเราล้มจนเรารู้สึกว่า เออ มันก็แค่นี้เองอะ แค่เรามีความสุขที่จะ ส่งต่อเรื่องสุขภาพ ส่งต่อเรื่องกำลังใจ ส่งต่อเรื่องเทคนิคการดูแลตัวเองให้กับคนอื่น ไม่ว่าใครนะคะ จะพูดยังไงนะคะ เราก็อยากจะทำ นี่แหละค่ะ คือความภูมิใจในตัวเองจริง แล้วก็นิสัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ความสำเร็จนั้นมันไปต่อไม่ได้นะคะ คือมีแต่คนชอบพูดว่า เดี๋ยวค่อยทำละกัน เอาไว้ก่อนนะคะ มากกว่าการทำทันทีเนี่ยนะคะ การฝึกฝนนะคะ การที่จะ พูดกับตัวเองเนี่ย เราก็ต้องมีจินตนาการถึงความสำเร็จด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่า เดี๋ยวก็ทำละกัน โอ๊ย ช่างมัน ช่างมัน ไม่เอานะคะ อย่างนั้น จะบอกว่าถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ยากมากนะคะ กับการสู้รบกับความคิดตัวเองในใจนะคะ มันจะมีแบบอารมณ์ลบตลอดเวลาใช่ปะ ขี้เกียจไม่เอา เดี๋ยวค่อยทำไม่ว่าง ไม่มีเวลาต้องมีเรื่องโน้นเรื่องนี้มาก่อนเสมอๆนะคะ ออมบอกว่าออมชอบใช้ทักษะพิเศษนะคะ ที่อยู่ในหนังสือ Atomic Habit นะคะ ซึ่งนะคะ ออมได้ เขียนพอดแคสต์ไว้เหมือนกัน เล่าไว้ในนั้นแล้วนะคะ ถ้าว่างๆเนี่ยก็คงอาจจะมา รีแคป นะคะ ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เทคนิคนี้เนี่ยดีมากเลยนะคะ มาช่วยเสริมสร้างตัวเองเนี่ย ให้เป็นคนเนี่ย เขาเรียกว่ามีวินัยได้ง่ายมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือเราจะต้องแวดล้อมไปด้วยคนที่มีพลังบวกค่ะ เวลาที่เราได้ยินใครก็ตามนะคะ บอกว่า โอ๊ย ไม่ว่าง โอ๊ย เป็นไปไม่ได้นะคะ อย่าไปยุ่งกับเขาเยอะ คือเราคบได้แต่ไม่สนิท โอเคไหม เพราะอะไรคะ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ย มันจะดึงเราให้ต่ำลงค่ะ คือคนที่เขาเนี่ยมีเป้าหมายนะคะ เขาจะไม่คิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเพื่อนนะคะ ที่เป็นเหมือนเรา เพื่อนที่มีพลังเหมือนเรานะคะ เพื่อนที่ขยันตั้งใจเหมือนเรานะคะ มันจะช่วยส่งผลทำให้เราเนี่ยมีแรงนะคะ ที่จะทำเป้าหมายถึงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยคือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลย ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนมันได้ด้วยตัวเอง หลายๆคนก็จะแบบโอ๊ยอยากให้คนนู้นคนนี้ขึ้นเป็นห่วงชีวิตเขาไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตเขาค่ะ ถ้าเกิดเขาชอบชีวิตเขาอยู่แล้ว เราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงใครได้เลย นอกจากตัวเราเองเท่านั้น คนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาได้ก็คือตัวเขาเองเช่นเดียวกันนะคะ เรามักจะใช้เวลานะคะไปกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วนะคะ เราควรจะโฟกัสที่วินัยด้วยการชนะใจตนเอง มันจะทำให้เรารู้สึกเนี่ยภูมิใจและนี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ เวลาที่ดีที่สุดในการลงมือทำคือตอนความคิดที่มีประกายนี่แหละค่ะ ตอนที่อารมณ์มีพลังนะคะ เชื่อไหมว่าเฮ้ยเวลาออมคือปกติเนี่ยเวลาเราตั้งใจจะคิดอะเราจะคิดไม่ออกค่ะ <laughs> มันจะไปคิดได้ตอนไหนรู้ไหมคะทุกคน มันจะไปคิดตอนที่เราอารมณ์ดีๆสมองว่างๆอะอย่างตอนเกือบจะนอนอย่างเงี้ยออมจะชอบคิดตอนนั้น ตอนกินอาหารอร่อย ตอนแบบว่าเพลินๆอย่างเงี้ยเราจะ pop up ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราคิดได้ใช่ปะเราจะต้องหยิบสมุดหรือว่ามือถือ ออมเนี่ยหยิบสมุดไม่ทันหรอกออมจะหยิบมือถือมาแบบเอ๊ะฉันคิดอะไรได้ ฉันก็จะเขียนลงไปก่อน และถ้ามีเวลาก็คือจะเขียนสคริปต์เลย และทำตอนนั้นเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราจะลืมนะคะทุกคน จะลืมได้นะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เราเรียกมันว่ากฎของความตั้งใจถดถอย The Law of Diminishing Initiation นะคะ คือนะคะ คุณจะทำได้ดีที่สุดตอนที่คุณมีแรงบันดาลใจนั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเราปล่อยเวลาไปทิ้งมันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไม่อยากทำมันค่ะ 1 สัปดาห์ผ่านไปเนี่ย เราก็คงหมดไฟแล้วแหละ คงไม่ได้ทำอะไรอ่ะ นี่คือกฎธรรมชาตินะคะ ของความตั้งใจที่ถดถอย ทุกๆครั้งนะคะ ที่เราออกนอกกฎเนี่ย ตัวเราเองนี่แหละนะคะ เราจะรู้สึกเจ็บใจนิดๆ เรารู้ตัวดีว่า เฮ้ย เลทสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก แต่จริงๆแล้วนะคะ มันเป็นนะคะ เรารู้ตัวเองดี มันจะเป็นแบบ จุดเล็กๆที่แบบ ขัดใจว่าแบบทำไมฉันทำตามคอมมิตเมนต์ตัวเองไม่ได้ ทีนี้เนี่ยในบทที่2ของเล่มนี้นะคะ เขาก็เลยได้เล่าถึงว่า เฮ้ย แล้วฉันจะพัฒนาตัวเองได้ยังไง หรือที่เราเรียกว่าศิลปะในการพัฒนาตัวเอง The Art of Personal Development นะคะ ศิลปะในการพัฒนาตัวเองอันดับแรกนะคะ ไม่ใช่การที่เราแบบไปเรียนข้างนอก ไปเรียนจากโค้ชที่แบบมาสอนเป็นกูรูนะคะ ไม่ใช่จากการฟังคนอื่นพูดนะคะ แต่คือการปรับ mindset ค่ะ คือการปรับความคิดที่ว่า ความสำเร็จเนี่ยคือวัตถุ เอ๊ะ มันเป็นยังไงกันนะ หลายๆ ครั้งเราคิดว่าเราจะมีความสุขที่ได้ move up หลายๆ ครั้งเราคิดว่าเราจะมีความสุขถ้าเรามีรายได้มากกว่านี้ หลายๆ ครั้งที่เราคิดว่าเราจะมีความสุขหากเรามีแฟน หลายๆ ครั้งเราคิดว่าเราจะมีความสุขหากทำเป้าหมายสำเร็จ แต่จริงๆ มันไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ความสุขของคนเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลย แต่ความสุขของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับการลงมือทำ การพัฒนาตัวเองให้ดีเรื่อยๆ นั่นคือการวางใจที่ถูกต้อง ความสุขอยู่ที่การทำได้ตามกระบวนการที่เราออกแบบไว้ ไม่ได้เกี่ยวกับผลลัพธ์ ไม่เช่นนั้นจะเหมือนมหาเศรษฐีหลายๆคนนะคะ ที่มีเงินมากมายแต่จิตใจว่างเปล่าเคว้งคว้าง เคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าแบบคนรวยๆเนี่ยก็รวยนะ แต่ทำไมเขาไม่เห็นมีความสุขนะคะ สิ่งหนึ่งเพราะเหตุนี้นั่นเอง ความสำเร็จคือกระบวนการของการทำสิ่งที่เราเลือก ทำแล้วมีความสุข แม้ต้องลำบากเราก็อิ่มใจ และก็ถึงแม้ว่าเราจะต้องเจออุปสรรค แต่เราก็มีความสุขที่ได้ทำมัน การพัฒนาตัวเองอย่างที่สอง นั่นก็คือการลงมือทำค่ะ ย้ำนักย้ำหนานะคะ เคยนะคะ ได้ฟังใน YouTube นะคะ มีคนบอกว่านะคะ ให้พูดดีกับตัวเองนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จได้ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า affirmation นะคะ คือการ confirm หรือว่าแบบพูดในใจนะคะ แต่เชื่อไหมว่า ถ้าเราพูดในใจพูดดีกับตัวเอง และเราไม่ยอม action หรือลงมือทำนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีทางถึงแน่นอน เอาแต่นั่งสวดมนต์ขอพรนะคะ แต่มันไม่ทำ มันจะได้ยังไงคะ ใครจะเอามาให้คุณนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ และในบทที่ 3 นะคะ ของหนังสือ Achiever เนี่ย ก็กล่าวถึงศาสตร์แห่งการตั้งเป้าหมาย The Science of Goal Setting นะคะ ต่อให้เราไปไม่ถึงนะคะ เราก็จะไม่เจ็บใจ แต่ถ้ามันสำคัญกับชีวิตเรานะคะ อย่างไรก็ตาม เราก็จะสู้ให้ถึง คมสุดๆเลยค่ะทุกคน คนที่นะคะใส่ใจในการวางแผนนะคะ ในการท่องเที่ยวเนี่ย ในวันหยุดมากกว่าการให้ความสำคัญในการวางแผนชีวิตเนี่ย เราจะไปถึงเป้าหมายระยะยาวได้อย่างไรนะคะ เราเนี่ยจะต้องเริ่มต้นง่ายๆเลย คือการหยิบกระดาษ A4 ขึ้นมาเขียนนะคะ เราเคยเขียนเลย เราเคยพูดกับตัวเองในกระดาษไหมคะ เขียนออกมานะคะ ตั้งสติเงียบๆนะคะ อยู่กับตัวเอง เขียนว่าเราอยากได้อะไร เราอยากเป็นใคร เราอยากทำอะไร เราอยากมีอะไร เราอยากไปที่ไหนนะคะ เขียนให้ได้สัก 3-6 คำตอบในแต่ละคำถามนะคะ ปล่อยใจให้เป็นอิสระนะ ไม่ต้องเขียนบรรยายขนาดนั้น เขียนเป็นคำสั้นๆก็ได้ เช่น อยากไปเที่ยวพีระมิดที่อียิปต์นะคะ ก็อาจจะเขียนว่าพีระมิดนะคะ เขียนความฝันความปรารถนาในก้นลึกของจิตใจตัวเองออกมา จากนั้นเนี่ยให้เราอ่านให้ตัวเองฟังค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วงกลมค่ะ ปีที่เราจะตั้งใจทำให้ฝันเป็นจริง ก็ทำเป็นสีเลยนะคะ วงกลม 1 ปี ถึง 3 ปีนะคะ 5 ปีถึง 10 ปี มันก็จะสามารถแบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาวได้นะคะ ถ้าเราเขียนออกมาวงกลมออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราเห็นวงกลมปุ๊บ 5-10 ปี เฮ้ย โกเราคือ 5-10 ปี แต่ระยะสั้น 1-3 ปีเนี่ยมันไม่มี อย่างออมเนี่ยเคยเขียนความฝันที่มันเป็นความฝันระยะยาว แต่ระยะสั้นไม่มีเลยเนี่ยนะคะ อาจจะต้องตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าเรามีนิสัยที่คิดแล้วไม่ค่อยทำหรือเปล่า โอ้โห มันเป็นความจริงนะที่เราจะต้องยอมรับนะคะ การ list ออกมา การเขียนออกมาเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงนิสัยพื้นฐานบางอย่างของเรานะคะ เป็นคนชอบคิดชอบฝันแต่ไม่ลงมือทำหรือเปล่า ลองเตือนตัวเองดีๆนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราแยกนะคะ ฝันไหนสนุก ฝันไหนสำคัญ ฝันไหนตื่นเต้นที่ทำให้ชนะความกลัวเราได้ และออกไปลงมือทำก็วงไว้ เอาฝันนั้นมานะคะ ท่องไว้ในใจ เวลาท้อเนี่ยจะได้เอาความฝันนั้นออกมานะคะ หลายๆคนเนี่ยจะ คือออมเหมือนพูดคุยกับคนหลายๆคนในความฝันของเขา หลายๆคนเนี่ยจะชอบเอาพ่อแม่มาเป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะดูแลพ่อแม่ บางคนตั้งอย่างนั้นก็ได้ บางคนแบบ ไม่ได้มีความฝันในเรื่องนั้น ก็จะเป็นแบบสายช้อปปิ้ง อยากแบบจับจ่ายใช้สอยราคาแพงอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกแบบนึง ซึ่งออมเนี่ยจะใช้ในส่วนของการที่ เหมือนกับเราอยากส่งต่อสิ่งที่ให้กับคนอื่น เราอยากมีความสุข เนี่ยคือความฝันของออมค่ะ 2 กฎเหล็กในการตั้งเป้าหมาย จำไว้ขึ้นใจเลยนะคะ ข้อแรกเลยคือห้ามตั้งเป้าหมายที่ต่ำเกินไปหรือง่ายเกินไปค่ะ อย่าอยู่รวมกับกลุ่มที่นะคะ ทำแต่เรื่องง่ายๆ เพราะเราจะไม่มีวันเติบโต ให้อยู่ในกลุ่มที่เห็นว่าโจทย์ยากคือเรื่องท้าทาย โจทย์ง่ายนะคะ คือการทำลายวินัยตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่เราต้องการ ทุกการคาดหวัง ทุกแรงผลักดันเนี่ยจะทำให้เราเติบโต ความกดดันเนี่ยทำให้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ผลักดันให้เรารู้จักพัฒนาตนเองในการอ่าน ในการเขียน การเรียนรู้ การถ่ายทอด ส่งเสริมการตัดสินใจต่อเนื่อง กระตุ้นให้ลงมือทำทันที ห้อมล้อมไปด้วยคนนะคะ ที่คบหาที่มีคุณภาพ จิตใจดี มีการศึกษารักษาวินัย นิสัยแข็งแกร่ง เพื่อที่เราจะได้เนี่ยค้นพบศักยภาพภายใน กฎเหล็กข้อที่2นะคะ ห้ามนะคะ แลกคุณค่าของตนเองเพื่อถ้วยรางวัลใดๆ ถ้าเรามองไม่เห็นนะคะ มันจะกลายเป็นว่าเป็นกับดักค่ะ มิเช่นนั้นนะคะ จะต้องมานั่งบอกตัวเองว่าไม่น่าเลย อย่างน่าละอายใจ มุ่งมั่น อดทน ศรัทธาในพลังความฝันของตัวเอง เคารพตัวเองทุกความฝันจะเป็นจริงได้ ชีวิตจริงจะสวยงามกว่าที่เราเคยฝัน และวันนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเป็นความฝันต่างหากที่สร้างเรา ไม่ใช่เราที่สร้างความฝัน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหนังสือ Achiever คนประสบความสำเร็จคือนักลงมือทำนะคะ อยากให้กำลังใจหลายๆคนนะคะ ที่ท้อนะคะ สามารถฟังพอดแคสต์ของออมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ออมก็ทำเพื่อความฝันและเป้าหมายของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ ล้มล้มลุกลุกตลอดทางยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะมีวันที่ดีได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ